วัสดีค่ะ อีฟจาก starguidancetarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านไพ่ทำนายดวงประจำเดือนกันยายนสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกร หรือระหว่างวันที่ 15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ค่ะ คลิปนี้สามารถรับชมได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีนะคะ ในเดือนนี้ชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ย จริงๆแล้วอ่ะเป็นคนที่มีจิตใจดีนะ แล้วก็ อยู่ในจุดที่เป็นเศรษฐีนีด้วย จริงๆแล้วนะ จริงๆแล้วเลยเนี่ย อยู่ในจุดที่เป็นเศรษฐีนีมากๆนะคะ แล้วก็ในทางร่ำรวยในทางนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเงินอย่างเดียวนะ จริงๆเป็นคนใจกว้างอ่ะ ใจดี มองโลกในแง่บวก อบอ้อมอารี เข้าอกเข้าใจความยากลำบากของผู้อื่นมากๆเลย แต่ตอนนี้นะ มันไม่เป็นเศรษฐีนีนะสิ เพราะว่าไพ่การเงินเนี่ยมันมาเป็น5เหรียญ เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยมีปัญหาในเรื่องการเงินนะคะ หรือบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยช่วงนี้หมุนเงินไม่ค่อยทันว่ะ มันติดลบอะไรแบบนี้เป็นไปได้นะคะ ปัจจัยที่ทำให้การเงินมันแย่แบบนี้มันก็มีอยู่ด้วยกันหลายประการ ประการแรกอาจจะหมายถึงในเรื่องของการลงทุนนะ มีโอกาสที่จะถูกหักหลังคดโกงได้ด้วย ในจากเรื่องของการงานมีการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน ซึ่ง จะบอกว่ากระทันหันในที่นี้8ไม้ก็ยังดีกว่าเป็น The Tower นะ เพราะว่า Tower แปลว่าการเปลี่ยนแปลงแบบไม่ทันได้ตั้งตัวแบบว่างงเลยแบบถูกไล่ออกอะไรแบบนั้นอ่ะมันจะฟ้าผ่าเกินไป แต่การที่เปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันกระทันหันในลักษณะของ8ดาบ เอ้ย 8ไม้เนี่ย จริงๆแล้วเราเหมือนได้กลิ่นตุๆอะไรบางอย่างมาก่อนแล้วในกับเรื่องที่ทำงานกับเรื่องหุ้นส่วนอะไรบางอย่างอะนะคะ ที่ทำให้ เขาเรียกว่าอะไร เหมือนเรารู้อยู่แล้ว เหมือนสักวันนึงฉันจะต้องลาออกแน่เลยว่ะ หรือเหมือนสักวันมันจะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นแน่เลยว่ะ แล้วมันก็เป็นตามนั้นจริงๆ เหมือนเราได้ เผื่อใจไว้บ้างแล้วอะนะ สำหรับบางกรณี แล้วก็ส่วนใหญ่อีฟรู้สึกว่ามันเป็นการแข่งแย่งชิงดี การหักหลังคดโกงกันเพื่อผลประโยชน์อะไรบางอย่างนะคะ เป็นประมาณนี้ได้ ส่วนใครที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับพวกเรื่องการพนันหรือตัวเองเนี่ยที่ไปคดโกงแล้วต้องชดเชยชดใช้เขาอันเนี้ย มันเป็นเรื่องที่ เราก็ต้องก้มหน้ารับสิ่งที่เราทำตรงนั้นไว้นะ คือทุกดวงทุกลัคนาราศีนะ มันพอมันถึงจุดที่มันไม่ดีอ่ะ เดี๋ยวมันจะมีจุดดำเนินของมันอ่ะ ไปในทางที่ดีขึ้น พอดีปุ๊บ เดี๋ยวมันก็มีวันที่ดวงเราก็ตกกลับมาไม่ดีอีกทีนึง เพราะฉะนั้นก็อยากเป็นกำลังใจให้ว่า ถ้าตรงนี้มันไม่ดี ถ้าตรงนี้มันทำให้เราหนักใจก็รู้ไว้ซะว่าเดี๋ยวมันจะดีขึ้น แต่ว่าสิ่งใดที่เราทำไว้มันก็จะเป็นไปตามนั้นน่ะนะ บางคนอาจจะเสียเงินไปกับเรื่องแฟนก็ได้ ไปรับผิดชอบแทนแฟน มันหมายถึงได้หมดเลย หุ้นส่วน partner แฟนอย่างเงี้ยนะคะ เกี่ยวกับการขึ้นลงขึ้นศาลเกี่ยวกับคดีความเป็นไปได้หมดเลยนะ ถูกฟ้องร้องเราผิดสัญญาใดๆอย่างเงี้ยนะ ในเรื่องการงานอาจจะสมมติบางคนว่าละเพิ่งเข้ามาทำงานติดสัญญาไว้แต่ดันออกก่อน แล้วก็ต้องเสียเงินประกันเป็นในลักษณะนี้ได้ก็เลยบอกว่าในเรื่องของการเงินเดือนนี้อาจจะไม่ค่อยสู้ดีนะ แต่ถามว่าชาวลัคนาราศีมังกรจะสามารถผ่านพ้นไปได้ไหมได้นะ จริงๆมันเหมือนเราอมทุกข์อะเหมือนจะเป็นคนทุกข์แต่ในใจเราก็รู้แล้วว่าเราทำไงได้อะก็ทำอะไรไม่ได้ พอทำไม่ได้ก็แค่ต้องก้มหน้าอยู่กับสภาวะนี้ต่อไป รอให้โฟลว์ของชีวิตมันพัดผ่านให้อะไรอะไรมันค่อยๆดีขึ้น ค่อยๆคลี่คลายลงอะไรประมาณนี้นะคะ จริงๆมันก็ไม่ได้หมดหนทางซะทีเดียวเพราะในเรื่องของการติดต่อสื่อสารเราก็ยังมีเสน่ห์นะ หมายถึงว่าถ้าหางานใหม่ก็มีโอกาสที่จะได้งานใหม่แหละนะ เสียงานไปก็แปลว่าได้งานใหม่มาแบบกระทันหันเหมือนกันด้วยความสามารถใดๆของเรานะคะ ที่เราเป็นคนเก่ง เราเป็นคนมีไหวพริบดีอย่างเงี้ยการติดต่อสื่อสารในช่วงนี้การงานใหม่ก็มีโอกาสเข้ามา เพียงแต่ว่าเราจะทำหรือเปล่าล่ะแบบนี้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของคู่ครองคนรักอย่างนี้บอกไปว่าบางคนน่ะ เหมือนไป มีภาระเป็นแฟนอะ <laughs> นะหรือต้องไปรับผิดชอบแทนมีสิ่งที่เราต้องใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยไปเกี่ยวกับแฟนอะเยอะเหมือนกันนะคะ ก็อาจจะพึ่งพาได้ในลักษณะของอารมณ์ ในลักษณะของการปรึกษาเป็นที่พักพิง ทางอารมณ์ แต่ว่าในเรื่องของการเงินใดๆก็อาจจะทำไม่ได้นะประมาณนี้ก็ได้หรือบางคนในบางกรณีเราอาจจะเคยถูกหลอกหรือมีความไม่ชัดเจนเกิดขึ้นนะปัจจุบันเราจะเห็นแจ่มแจ้งเลยว่าคนคนนี้เหมาะกับเป็นคู่ชีวิตเราไหมวะในช่วงที่เรากำลังแย่เขาจะอยู่หรือเขาจะทิ้งเราไปมันจะเห็นนะมันจะโชว์ออกมาเลยว่าคนเนี้ยควรไปต่อคนเนี้ยควรจะเลิกกันสักทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันน่าจะโชว์ออกมาให้เราเห็นนะในช่วงนี้ แล้วก็นี่มีพลังงาน energy healing เห็นไหม energy healing ออกมาก็คือช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แบบทำอะไรได้อะก็ต้อง energy healing กันไปนะคะปรับตัวปรับใจกันไปอย่าคือเครียดได้แหละจริงๆทุกคนมีปัญหาเข้ามามันต้องเครียดกันทั้งนั้นแหละมีใครมั่งไม่เครียดนะอันนี้คือเทพเจ้าคือตรัสรู้แล้วนะคะคือองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วอันนี้คือตรัสรู้แล้วนิพพานแล้วทำให้เครียดอะนะเพราะฉะนั้นมันเกิดขึ้นกันได้นะคะแต่ว่าเราก็อาจจะต้องเรียนรู้ที่จะ calm down มันอะแค่นั้นเองนะไม่มี time to decide แล้วก็ freedom ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องตัดสินใจเอาจริงเอาจังหรือเลือกทางไหนสักทางหนึ่งทางที่มันเป็นอิสระไอ้ทางที่มันเป็นอิสระในที่นี้อีรู้สึกว่ามันไปเกี่ยวข้องอาจจะทุกเรื่องเลยก็ได้แต่ที่เด่นๆน่ะอาจจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานที่เรารู้สึกว่ามันอยู่ใต้เงื่อนไขข้อบังคับอะไรที่มันอาจจะไม่แฟร์หรือทำให้เรารู้สึกอึดอัดไม่มีอิสระภาพทาง ในการใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้หรือว่าสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราอยู่สังคมที่เราเป็นมันทำให้เรารู้สึกว่าไม่มีอิสระเลยและเราต้องการ freedom อะหรือบางคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันเป็น devil อะมันแปลว่า จริงๆ devil อะมันแปลว่า ผูกพันกันมากอย่างนี้ก็ได้นะ แต่ในบางกรณีมันอาจจะกลายเป็นแบบลุ่มหลงมัวเมากันมาก เป็นความรักที่ผิดแต่ก็ตัดกันไม่ได้ ตัดกันไม่ขาดอะ เป็นในลักษณะนี้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นมันถึงเวลาแล้วนะเธอ ถ้าอะไรมันไม่ดีต่อใจต่อร่างกายต่อตัวเราอะถึงเวลาที่เราจะให้อิสระตัวเอง อย่าเอาตัวเองไปทรมานหรืออยู่กับความทุกข์ที่มันเป็นอยู่ ถ้าเราออกได้นะ ถ้าไม่งั้นก็อย่าบ่น อย่ามาดูดวงว่า งั้นก็ยอมทนต่อไปในความสัมพันธ์ที่ผิดๆนี้ รักสามเศร้านี้ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนี้ แล้วก็มานั่ง เปิดดวงว่าเขาจะคิดแบบที่เราคิดไหมแบบนี้มันจะไม่ได้ผลนะคะ มันก็จะอมทุกข์อยู่แบบนี้นะ เหมือนตบหัวแล้วลูบหลังเลยเนาะ ให้กำลังใจแล้วก็ต่อว่าต่อเนี่ย ประมาณนี้นะคะ แต่ใดๆแล้วภาพรวมทั้งหมดเนี่ย ชาวลัคนาราศีมังกรจะสามารถผ่านพ้นไปได้ มันเป็นช่วงของระยะ การที่เหมือนเราเจอบททดสอบอะ มันเป็นช่วงของการที่เราจะต้องอดทนรอคอยนะ ทำอะไรด้วยความอดทนอดกลั้นนะคะ <coughs> ขอโทษค่ะ เป็นช่วงของการอดทนอดกลั้นนะคะ แล้วก็ทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้นเอง ในเรื่องสุขภาพร่างกาย เฉพาะผู้หญิงนะ ก็ขอเตือนในเรื่องของโรคทางเพศไว้หน่อย โรคทางเพศในที่นี้อาจจะหมายถึงเรื่องมดลูกด้วยก็ได้ ฮอร์โมนไม่ปกติแบบเนี้ยเป็นไปได้นะคะ ใครที่มีเกณฑ์น้ำหนักเริ่มอ้วนใดๆก็ระวังนะ เบาหวานใดๆจะมาหา แล้วก็โรคที่มันดูเหมือนเป็นๆหายๆ มันเรื้อรังนะคะ มันมีโอกาสที่จะกลับมาเป็นอีกไข้หวัดใดๆ เจ็บป่วยอ่อนแออย่างเช่น สิ่งที่อีฟนึกถึงได้นะที่ หมายถึงตัวอีฟเคยเป็นนะ แล้วมันก็เป็นๆหายๆ on on off off อย่างเช่นไซนัส อย่างเช่นภูมิแพ้ อย่างเช่นโรคหวัดอย่างเงี้ย คือมันเป็นแล้วมันไม่ได้เป็นเยอะแต่มันเป็นหลายอย่างพร้อมกันนะ เป็นประจำเดือนด้วย อารมณ์ก็ไม่ดี ฮอร์โมนก็ไม่ปกติ หัวก็ดันปวดไมเกรน แล้วก็ไซนัสก็ดันมากำเริบเนี่ย คือมันเป็นพร้อมกันแบบเนี้ยก็เป็นไปได้ มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าโอ้ยมันสะงอสะแงมากเลยแม่ในเดือนนี้นะคะ แต่ก็ไม่แย่นะ เราผ่านไปได้อยู่แล้ว ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติม อีกนิดนึงที่ไพ่อยากบอกอะไรเพิ่ม สามเหรียญ Judgment แล้วก็ Ace of Pentacles อีว่ามันเป็นช่วงเวลาของการเคลียร์ของการสะสาง ถ้าเรามีประเด็นเรื่องราวอะไรกับใคร มันเป็นช่วงการตัดสินใจอะเห็นไหมมันเกี่ยวข้องกับคนสามคน มันเป็นช่วงของการครุ่นคิด บางคน อย่างที่บอกไปถ้ามีปัญหาเรื่องของคดีความ ขึ้นลงขึ้นศาลก็เป็นช่วงของการเคลียร์ตัดสิน รอคำตอบ รอผล ซึ่งมันออกมาเป็น judgment judgment ในที่เนี่ยจริงๆมันเป็นการตัดสินพิพากษา ซึ่งหมายความว่าถ้าสิ่งที่ผ่านมาเราทำมา ด้วยความถูกต้อง เราทำมาด้วยเจตนาดี ผลลัพธ์มันก็จะออกมาดีอยู่แล้ว เป็น Ace of Pentacles นะคะ เราจะได้ผลลัพธ์ที่ดีแน่นอน แต่ว่าแบบ let's say มันตรงข้ามกันน่ะ สิ่งที่อยู่ทำมันไม่โอเค judgment ที่มันออกมา มันก็จะตอบแทนไปตามสิ่งนั้น ถึงแม้มันเป็น Ace of Pentacles มันก็สามารถอ่านได้เหมือนกันว่า Ace of Pentacles เนี่ยคือสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบเนี่ย ก้อนเนี่ยที่เราต้องรับผิดชอบ เราต้องรับให้ไหวนะคะ ประมาณนี้เนาะ ทีนี้เราขอไปดูเรื่องของความรักกันบ้างนะคะ เริ่มต้นที่สถานะคนโสดก่อนเลย คนโสดบอกเอาอะไรมาคิดมากนะคะ ช่วงนี้เงินก็ไม่ดี จะคิดมากเรื่องอะไร Forgive and learning calling in your soulmate new love ต้องการ new love มาก <laughs> ตรงกันข้ามกับที่อีพูดไปเมื่อกี้นะ คิดว่าไม่ต้องการเสียอีก แต่กลับกลายเป็นว่าต้องการความรักมาเยียวยาหัวใจ แล้วช่วงนี้เราก็จะสวยจะหล่อมากกว่าปกติมากๆนะคะ ไม่ดูโทรม ไม่ดูเขาเรียกว่าเซ็งเลยนะคะ ก็เรารู้สึกว่าอดีตที่ผ่านมาไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราพร้อมที่จะเหมือนกับให้อภัยคนในอดีต ให้อภัยตัวเองที่ไม่สมหวังในเรื่องความรักหรืออะไรก็ตาม มันเป็นอดีตไปแล้ว ตอนนี้ calling in your soulmate แล้วก็ new love เราพร้อมที่จะสลัดความไม่โอเค สลัดความตอบโจทย์ไม่ได้ว่าตัวเราต้องการอะไรณตอนนี้แหละนะคะ แต่ว่าไพ่ The High Priestess ขึ้นมามันก็มีโอกาสที่รักครั้งนี้ถ้าเราจะพบเจอมันก็จะยังเป็นความรักที่ไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่ ขอเพิ่มหน่อยดิ โอเค พบเจอได้จากการเดินทางนะคะ เดท แล้วก็ Ten of Pentacles อีว่าช่วงนี้มันจะมาให้เราพอชื่นอกชื่นใจ แต่ว่าเราจะคาดหวังให้มันแบบ เป็นคนที่ใช่เลยอาจจะยากหน่อยนะคะ เพราะว่าคนคนนี้รักอิสระมากๆ หรือตัวเราเองก็รักอิสระมากๆ เช่นเดียวกัน ไม่ชอบถูกบังคับอยู่ในกฎกรอบระเบียบใดๆ แล้วก็มันมีความไม่ชัดเจนเนื่องจากมันเป็น High Priestess อะนั่นในบางกรณีมันแปลว่าเขามีคนของใจอยู่แล้วหรือเปล่า มีความสัมพันธ์ที่คาราคาซังอยู่แล้วหรือเปล่า เพิ่งจบมาแบบหมาดๆหรือเปล่า คือบางทีจบในทางคำพูดว่าโอเคฉันเลิกกับเธอแต่ทางใจมันยังไม่จบแบบนี้ก็เป็นไปได้ เพราะงั้นเป็นช่วงของการที่ใจมันจะฟูขึ้นมาได้บ้างจากการได้พบรักกับคนที่มีเสน่ห์ใดๆนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยอยากให้ รีบร้อนทุ่มเทในความสัมพันธ์นี้สักเท่าไหร่เนาะ ค่อยๆเคลียร์ค่อยๆรอไปเนาะ เพราะว่าไพ่สรุปของชาวลัคนาราศีมังกรอย่างที่อีฟอ่านไปอ่ะมันเป็นไพ่ของการที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอดทนรอคอยนะคะ แต่อีฟว่าเดือนนี้มีเสน่ห์มากนะ ถ้ารู้สึกเบื่อๆไม่เจอใครเลยก็ออกไปข้างนอกบ้างนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้พบเจอคนที่ถูกใจนะ สำหรับคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ นี่อดทนรออีกแล้ว มังกรบอกต้องรอไปถึงเมื่อไหร่ ปีหน้าเลยไหม <laughs> ไม่ นี่ very soon ออกมาแล้ว very soon ออกมาแล้ว Worth waiting for แล้วก็ love yourself first นะ เขาบอกว่าจริงๆแล้วสถานะที่มันไม่ชัดเจนมันดูเหมือนกับการ ก็เหมือนจะยังไม่ชัดเจนต่อไป <laughs> Very soon we're waiting for love yourself first โฟกัสที่ตัวเราเองก่อนค่ะ รักตัวเองให้เป็นนะคะสาวนะคะหนุ่ม แล้วก็เดี๋ยวเราคุณค่าออร่าใดๆมันจะเปล่งปลั่งออกมาเอง เขาบอกว่า very soon มัน worth waiting for นั่นมันแปลว่าเร็วๆเนี้ย มันคุ้มค่านะที่เราจะรอ แต่อีฟเห็นภาพไพ่ของการต่อสู้การกำลังเคลียร์กับใจ อาจจะหมายถึงการต่อสู้กับใจตัวเองก็ได้ทั้งอาจจะเป็นทั้งฝ่ายเขาและฝ่ายเรากำลังอยู่ในช่วงของการเรียนรู้ เขาเรียกว่าอะไรเผชิญหน้ากับสิ่งที่เราชอบและไม่ชอบอยู่อ่ะ มันก็ต้องใช้เวลากันสักหน่อย ถ้าให้แบบใบ้ๆเล่นๆแบบเป็นตัวเลขนะ เป็นไปได้ว่าอาจจะสักประมาณ9วันเหรอคะ อาจจะ9เดือนก็ได้ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องคุยกันไปยาวๆอ่ะ นะ ศึกษาดูใจกันไปยาวๆ อย่างเงี้ย และใดๆ keyword ก็คือการ love yourself first โฟกัสที่ตัวเองก่อนค่ะ ถ้าเรา love yourself first คือรักตัวเองเป็นอ่ะ เราจะสามารถรักคนอื่นได้แบบเต็มปาก เราจะพูดได้อย่างเต็มปาก แล้วก็เราจะรักเขาได้อย่างเต็มอกเต็มใจเลยแหละ ประมาณนี้นะ สุดท้ายแล้วสำหรับคนมีคู่ครองคนรักชัดเจนแล้ว อุ๊ย ไพ่เดิมออกมา เมื่อกี้อีฟสับแล้วนะ อุ๊ย ไพ่เดิมออกมา อีฟสับแล้วจริงๆนะเนี่ย เอาสับอีกทีสิ เดี๋ยวเผื่อฟลุกได้ไพ่เดิมอีกทีหนึ่ง โอเค Five of Cups Separation Deception แล้ว Engagement เมื่อกี้จำได้ไหมที่อ่านไปตั้งแต่ตอนต้นว่าบางทีคู่ครองคนรักเราก็เป็นต้นเหตุของการที่ทำให้เราเสียเงินเสียทอง มีการคดโกงหักหลังกันเป็นไปได้นะคะ มันเหมือนมันจะ ยึกยักยึกยักเหมือนจากกันไปไม่ได้อะนะ อีฟก็รู้สึกว่าเหมือน เราก็ยังอาลัยอาวรณ์อยู่จริงๆอะ มันเหมือนมีภาพไพ่ของการตัดใจ separation deception รู้ทั้งรู้ว่าเขาไม่ชัดเจน รู้ทั้งรู้ว่าเขาหลอกลวง รู้ทั้งรู้ว่ามีอะไรที่มันเอะอ่อเต็มไปหมดเลย แต่เราก็ดึงดันในความสัมพันธ์นี้ และเราโฟกัสอยู่แต่ความเสียใจ ความที่ว่า เขาไม่ชัดเจนกับเราสักที จริงๆอะ ถ้าเรา move on นะ มันมีโอกาสที่เราจะพบเจอใครคนใหม่ที่มันทำให้ชีวิตเราดีขึ้น ฟูมากขึ้น engagement อาจจะ ถึงขั้นพัฒนาไปได้ดีกว่านี้อะ แต่การที่พอเรามายึดติดอยู่กับความสัมพันธ์ที่ว่า เฮ้ย ฉันเป็นแฟนกันกับเธอแล้ว ฉันอยู่คบกับเธอมาตั้งนานเนี่ย มันก็เลยทำให้เรา ก็ยังต้องวนเวียนอยู่ตรงเนี้ย แต่ก็ไม่ว่ากันสำหรับบางคนอาจจะมีภาระพันธะใดๆ ใช่ไหม มีลูก มีครอบครัวใดๆแล้ว ข้อดีของ ไพ่สุดท้ายที่ออกมา Five of Cups เนี่ย มันยังมี2ถ้วย ยังมีสิ่งดีๆ ให้เราได้โฟกัสได้มองอยู่เหมือนกันนะคะ ก็เลยรู้สึกว่ามันอาจจะเนี่ยมีเรื่อง engagement เข้ามา เพราะบางคนอาจจะหมายถึงการมั่นหมายไปแล้ว แต่งงานไปแล้ว กำลังมีลูกอยู่อย่างเงี้ยมีคนเบื้องหลังที่เราต้องรับผิดชอบมันก็ยากที่จะพูดว่าให้เลิกให้ตัดไปถูกไหม แต่ใดๆก็แล้วแต่ก็อยากให้โฟกัสในเรื่องที่ดีบางอย่างที่เขาไม่บอกอาจจะคิดเป็นแง่ดีได้ว่าถ้าเขาบอกแล้วเราอาจจะไม่สบายใจ นะอย่างน้อยการประคับประคองกันเป็นครอบครัวแบบเนี้ยมันก็มีประโยชน์กับใครสักคนบางกรณีอาจจะเป็นแบบประโยชน์กับลูกอะไรแบบเนี้ยนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้ นะในเรื่องความรักกับชาวลัคนาราศีมังกรแล้วกันเนาะ นี่มีทั้งอดทนนะเป็นช่วงของการอดทนอาจจะคิดอย่างนี้ก็ได้เดวิลออกมาเป็นช่วงของการชดใช้กรรมนะคะแต่สุดท้ายแล้วนะเราจะได้ผลตอบแทนหรือผลลัพธ์หรือสิ่งที่เราควรค่าที่จะได้อะนะไม่มีใครจะต้องทุกข์ใจตลอดไปเนี่ยอีว่าบางคนค่ะที่เป็นมีคู่ครองแล้วมันติดในเรื่องของครอบครัวแหละนะมันก็ต้อง heart to heart conversation กันไปปรับได้มากปรับได้น้อยก็ลองคุยกันแล้วสุดท้ายเราจะ retreat อะหมายถึงการปล่อยวางทุกอย่างไว้เบื้องหลังเอาเป็นว่ามีความสุข ในจุดที่สามารถมีความสุขได้แบบนี้ก็แล้วกันนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้มากๆเลยนะกอดๆนะคะไว้มาพูดคุยกันใหม่เนาะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ